เอาละครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่เกม Apex Legend นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าโหมดใหม่ของ Apex Legend นะครับผม มีชื่อว่า Battle Armor Level ทู ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมคือผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ คือเจ้าโหมดนี้นะครับ เมื่อเราลงมาครับผม มันก็จะ เอ่อ มีเกราะ Level สองติดตัวมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาลองเล่นโหมดนี้กันดูครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Octane นะครับผม เราจะมาดู skill ของ Octane กันนะครับผม เอ่อ passive ของมันนะครับผมทำการรีเลือดขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับผมเมื่อไม่ได้รับความเสียหายนะครับผม แล้วก็ skill Q คือการใช้เข็มฉีดยานะครับ ปักเข้าไปตัวเองนะครับผมแล้วเพื่อทำทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับผม แต่จะเสียเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่จะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ น่า สิบเปอร์เซ็นต์
Introducing your champion.
แล้วก็ ulti ของเขานะครับ จะทำการโยนแผ่นกระโดดนะครับผมเพื่อทำให้เพื่อเวลาเหยียบทำให้เราตัวเราครับผม
You'll ever know.
เอ่อกระโดดสูงได้นะครับ ผมจะลงเมืองนี้เลยกัน นี่นะครับผมโหมดนี้ก็คือ คือลงมาคือได้เกราะสองเลย แล้วก็มีปืนพกติดตัวนะครับผม คือลงมาคือบวกกันเลยกัน ไม่ต้องหาปืนแล้วล่ะ แต่ผมจะหาปืนก่อนนะ เพราะว่า ผมเล่นปืนพกไม่เป็นละผมกาก ผมเข้าบ้านนี้แล้วกัน มีปืนไหมโอ้ไม่มีเลย ยิงยิงกันดีแล้วเนี่ย โอ้โหด้านขวาเรามีคน นี่ผม skill ของเขานะครับการฉีดแล้วจะวิ่งเร็วขึ้น ผมขอหาปืนมาก่อน ผมเล่นปืนพกไม่เป็น ด้านขวามีคน ด้านซ้ายสิ เข้าบ้านนี้ก่อน ไม่มีปืนเลยเว้ย เอ่อ ปืนถ้าลูกซองก็ได้ มา อุ้ย แบตเตอรี่ชิวใหญ่ตอนนี้ออบเจอละ มันอยู่ละอ่ะอ่ะอ่ะมันอยู่ล่างล่างบ้านผม ขึ้นบอกละผมแบบเพื่อนก่อน เอ้า อยู่ข้างบนแล้ววะไอ้จริงๆไม่โดน โดด ยิงอย่างกาก
Down that one.
ไหนวะ เอามานี่เอามานี่เอามานี่
Reloading. We killed the last member. Good work, team.
โอเค <laughs> เล่นกากอะนะครับผม
Healing.
<laughs> เล่นกาก คือผมเพิ่งหัดเล่นไง ลูกซองก็ยังยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ โอเค รู้สึกว่ากี้จะมีเพื่อนอยู่นะอีกคนนึงแต่ผมหาไม่เจอ แถวนี้แหละ กระโดดมา
Barrel stabilizer here. Level two.
ไปย้ายบ้านก่อน อันนี้คือเอ่อ skill ulti ของเขานะครับ จะเป็นเอ่อแผ่นจำนะผมเนี่ยมาจำอย่างนี้ได้นะฮะ มันเอาไว้ตอนพวกหนีวงหรือพวกโดดไปเข้าจังหวะนะครับผม
Optics here. Close range.
คูณสอง
Recharging shields.
อืมมีอะไรฟาร์มไหมกระเป๋ามีแล้วนี่หว่า scope scope มีแล้วด้วยว่ะ
It's go time.
อันนี้ต้องเข้าวงแล้วผมหรือวงบีบ มีคนไหมนะ มีคนไหมนะ เราเป็นสีทอง สวย เพื่อนมันจะเอาไปแล้ว มันได้อะไรอ่ะ
Helmet here. Level four.
โอ้สองอันเลย
Yeah, I could use that.
เก็บมาผม อ่ะเอ่อเจ้าหมวกทองก็จะเป็นจะมี passive พิเศษนะครับในการทำให้ Tactical หรือ Ultimate เรารี recharge เร็วขึ้นนะผม
Grappling.
Tactical คือเจ้า skill Q ครับผม ไป อาร์ เก้า เอ้ย อาร์ สามหนึ่ง
R ninety-nine here. She's fast like me.
ไป อันนี้มียาอยู่ โยนยาทิ้ง ลูกซอง
Mira, light ammo here.
คลิปนี้ตายเมื่อไหร่คือตัดเลยนะผม ตัดจบทันที เรายังไม่มียังไม่มี เฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิดผมได้ยินเสียงคนเกิด
Thank you.
จะให้เพื่อนไปเปิดเสา
Check it out. Survey beacon up here.
ข้างบนมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ก็แต่คนเกิดไกล ผมไป ที่อื่นดีกว่า วิ่งเข้าวงดีกว่า ตอนนี้วงบีบไปนะครับ อีกสามนาที วงจะปิดละ คงไม่มีคนใช่ไหม
Scanning for the next ring. Check your mini-map.
แต่ผมทำจำให้เพื่อน
Haha! Hitting the eject button.
เผื่อวิ่งมา ไป เร็ว
Ready, set, go!
ฟิว
Let's go this way.
มีอะไรด้วยวะ
Syringe here.
I'm focusing sensors on this spot.
มีแล้วนี่
Extended sniper mag here.
เจ้าก็เอาเลยมีแล้ว
Level three.
ตรงนั้นมี airdrop ด้วยแต่ผมวิตรงนั้นมีคนบวกกัน
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
มันไกลเกิน น่าจะ ยากที่จะไปเอา หืม
R three oh one here.
Enemy over there.
เพื่อนละ ใช่แล้วเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วเพื่อน มา เร็ว
Using grapple.
เราอยากจะบอกว่าเพื่อน
It's go time!
เราอยากจะบอกแล้วเพื่อน มีเวนตัวหนึ่ง กำลังบวกอยู่มีข้างบน
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
แล้วก็ข้างล่าง ไหนวะ
Grappling.
อยู่ไหนวะเนี่ย เห็นละเห็นผมละ วิ่งแอบมุมมัน เรายิงเขาไม่ได้เราไม่มีตะโขบไกลนะครับ
Taking fire!
โดน
Throw an arc star! Charging shields. Come on, come on.
มีเยอะมีเยอะ
Arc star!
มีเยอะมีเยอะ
Reloading.
ก็แตกก็แตก หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
Reloading.
อืมเตะแม่งเลย
Down. I am taking fire, friend.
เพื่อนกูเพื่อน
Recharging shields.
Reloading.
Zipline deployed.
ตรงนี้มีของอะไรมีของทองอะไร
Giving my shields a recharge.
อืมนี่ผม ไม่จะขอไปละได้ละ
They're not getting back up from that.
I am repairing myself.
นี่มีอะไรอุ้ยสวย Phoenix เอา Phoenix มา ใหญ่มา
Using meds.
ผมมีโล่ทองนะครับโล่ทองความความสามารถพิเศษก็คือ คือเมื่อเราล้มนะเราสามารถชุบตัวเองชุบตัวเองได้นะผมลนลนกูเองเพื่อนอืมแตก
Reloading.
ฟินิชิมว้าว
Yeah!
Repairing my damages.
อ่าฮะ
Dude, you should totally go respawn so we can do that again.
เตียกเตียกมีคนแตกเฮ้ยข้างล่างมาผมยิงไม่โดนเลยผมไม่ได้นี่หว่าแตกว้าว
Mira, that was the last of that squad.
แล้วผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมผมยิงได้เหมือนกันหมอธรรมดาดีกว่ามันใส่คูณสองได้ธรรมดาเรียบร้อยละโชคนี่ คูณสอง
Optics here, close range.
โอเค
Ring's close. Still have a minute.
ยาใหญ่ผมมีแล้วยาเล็กเอ้ยไม่คิดมีแล้วนี่หว่าไปวงบีบละเฮ้ยตกใจ
Using grapple.
แต่แต่เข้าวงก่อน
It's go time!
เดี๋ยวสี่ตี้เท่านั้นนะผมทุกคน
Barrel stabilizer here. Level three.
โห
Rings around the corner and we've got thirty.
ต้องขึ้นข้างบน ไป
We could check out here.
ต้องผ่านทางช่องรถไฟไปไอตรงเขาเรียกอะไรวะถ้ำรถไฟเหรออุโมงค์เออถ้ำเฉย
The ring's close. Ten seconds.
อีกคำเมียคำเมียอีกประมาณหนึ่งวิตรงนี้ยังไม่มีคนฟาร์ม
The ring's moving, friends.
เอาสิ มีหมดแล้ว แต่ยังจะเก็บอีก อืม
Incoming care package.
ข้างหน้ามี airdrop
I love loot. I am repairing myself. Grappling.
ผมไม่มี airdrop ด้วยวะ
Must go faster!
คูณสอง
Sniper stock here. Optics here. Close range.
มีอะไรอีกไหม เกาะทองไงเอ้ยเกาะทองไม่มีนี่หว่า เกาะทอง มันไม่มีในหมวดนี้
Using grapple.
ไปดูเจ้า ดับดีกว่า ไม่มีคนใช่ไหม
Scan over here.
อืม ได้เลยเพื่อน ขอบคุณมาก เพื่อนไม่เล่นนะครับ เราเล่นเอง
Thank you.
เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนบอกในในวงไอในไม่ใช่ในวง
Might be something good this way.
ในเมืองนะครับผม
Setting up a zipline.
สวยเพื่อน ไป
Mira, someone's out there. They're far.
เจอคนแล้ว ดูสิ เฮ้ยในบ้านนี้ นะ
See someone out there.
แล้วก็อยู่ข้างล่างกัน เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่นี่ เอาล่ะ ช่วงนี้ครับ ช่วงแคมป์นะผม ต้องหาคน ที่จริงเราควรแอบมันนะ เราไม่ควรมายืนอย่างนี้ ต้องซุ่มเงียบ ทีละนิด อยู่ไหนเนี่ย วงอีกยี่สิบสี่วิจะ ปิดแล้ว นี่หายไปไหนกันนะ ขี้เกือบตก เอาละวงบีบละ
Lucky us, we are already inside the ring.
อีกสามสิบวิวงจะ ปิดไป ถึงตรงเรานะครับ
Incoming care. Might be something good this way.
นี่ครับ
I'm going to watch that spot.
See someone out there.
ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บ้านนี้แหละ กำลังแคมป์มันอยู่ คุยตกใจ
Just spotted someone out there.
อันนี้แหละครับ ใช้ปืนนี้ดีกว่า อุ้ยฝั่งนู้นมีคน
Go here, now. Never mind that.
อืม วงปิดเรียบร้อย โอ้
Got a skin bag out there.
วงอยู่ฝั่งนู้น มีใครไปเอาไหมไอ้ดอบ แหมเรามีการรอด้วย อันนี้ผมจะได้ไอ้ นี่เนี่ย
Got an enemy out there.
Might be good to watch right here. I'll do it.
ใครจะไปเอาบ้าง
Got an enemy out there.
ยังคงสู้กันอยู่นะสี่สควอต <laughs> ไม่มีใครไปสักที อ่ามองมองมอง ยังเรายังไม่ยิงนะครับเราปล่อยมันมาเก็บ airdrop จะยิงที่ใกล้กว่าเดิมครับแอบไปก่อน โอ้ยมันยิงมันบวกกันแล้ว
It looks like people have been there.
ว้าย ว้ายมันเห็นแล้วนะผมมันมีบัตรเท้านะครับ
Ring's close. Still have a minute. Wanna make a massacre?
Might be good to watch right here. I'll do it. I am taking fire, friends.
วิ
Oh, I'm hit! Charging on my shields.
มันมี
Giving my shields a recharge.
ไอ ปืนเลเซอร์
Arc Star out.
เวนมาเวนมาเวนมา
Thirty seconds until the ring closes.
โหไม่โดน
Recharging shields.
ฝั่งไหนสักฝั่งมา
Ten till ring closes.
ผมก็บวกกันฝั่งนี้ก็บวกกันเอาละขึ้นฝั่งไหน
Hostile close.
สักฝั่งหนึ่งเร็วเพื่อนมันไม่มาว่ะมันจะวิ่งไปละ ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
I can see that the ring.
วิไม่ตาย โอ้
I'm down. Oh, I actually got hit.
สวยแล้ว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  เอื้อ เอื้อยิงไม่โดน อือหือ